ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทุกๆคนตอนนี้ทุกๆคนอยู่กับผมช่องนครแงะเดี๋ยววันนี้เราจะมาแงะอะไรเราจะมาแคะอะไรกันอีกนะครับเพื่อนๆนี่ให้ชมให้ชมเรียกน้ําจิ้มน้ําย่อยก่อนทุกๆคนเห็นหรือเปล่าว่าที่ผมถือนี่มันคืออะไรสิงตะปบทรุร่นวางศิลาเลิกศิลาร้อยปีวัดหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ มันมีความพิเศษอย่างไรนะครับกับกล่องสี่เหลี่ยมอันน้อยๆอันนี้นะครับมันอยู่ที่อะไรผมบอกได้เลยนะครับเพื่อนๆข้างในนี้กําลังเป็นกระแสที่นิยมมากเลยครับเขาเรียกว่าสิงตะปบซับรุ่นวางศิลาเลิกเนี่ยถ้าเราเปิดไปปุ๊บเนี่ยแล้วเราเจอเป็นสิงลงยาปุ๊บคือคนคนนั้นนะครับจะโชคดีมากเขาเรียกว่าเป็น กล่องรุ่นลุ้นเนื้อว่ครับก็คือเป็นการลุ้นนะครับว่าเราจะได้อะไรในกล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ครับเห็นไหมซีนไว้อยู่เนี่ยราคาไม่ต้องพูดถึงครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้เพื่อนๆ FC ของผมได้ชมกัน,นครับว่ามันเป็นรุ่นเป็นเนื้ออะไรตอนนี้กระแสกําลังเป็นที่นิยมครับหลวงพ่อพัดใครจะมาหยุดกระแสหลวงพ่อพัดไม่ได้นะครับตอนนี้ เพราะว่าท่านได้มีประสบการณ์เหรียญของท่านนะครับมีประสบการณ์นะครับรถคว่ำที่พิจบุญแล้วก็คนไม่เป็นอะไรนะครับรดพังทั้งคันเลยครับตอนแรกผมฟังนะผมก็ไม่ค่อยเชื่อนะแต่พอไปเห็นว่าโอ้โหนี่มันอะไรกันเนี้ยไม่ร้อยขีดควนก็ยังไม่มีเลครับเพื่อนๆคงจะลุ้นกันแล้วเนาะเดี๋ยวจะแกะให้เพื่อนๆดูเลยบางคนอาจจะบอกว่ามันพูดมากเลยแล้วแกะให้เพื่อนๆดู ถ้าผมเปิดมาแล้วนะเพื่อนๆถ้าผมได้เนื้อลงยานะโอ้โหมันจะเป็นอะไรที่เพอร์เฟกมากเลยแต่ผมก็ไม่รู้มันจะเนื้ออะไรนะทุกเพื่อนเพื่อนก็มารอลุ้นพร้อมผมเลยเอาละครับผมห้าสี่สามสองหนึ่ง เพื่อนเพื่อนมันเนื้ออะไรเนี่ยเฮ้ยใช่ไหมโอ้โหทุกทุกคนถือว่าโชคดีครับเพราะผมได้มากล่องเดียวครับผมนี่ดูความสวยงามของเขาสักก่อน แได้เหรียญลงยามาเหรียญลงยาสิงอะะ่ะอยังสวยเลย,ย,ยสีชมพูลงยาอย่างสวยเลยนี่ครับทุก <Ball S 1> ทุกคนนี่ผมได้มาครับนี่โอยโ,โชคดีมากเลยครับแล้วผมมีองค์เดียวด้วยครับนี่เ,เปิดแล้วแม่เปิดแล้ว,แ,ลวแม่กำลังถ่ายอยู่นี่ผมมีองค์เดียวครับ โหความสวยงามครับระดับแชมป์ดูงานลงยานะครับมีผมคิดว่าสิ่งลงยาเนี่ยน่าจะเป็นทางวัดของหลวงพ่อพัดนะครับทำเป็นทําเป็นที่แรกนะผมความคิดผมนะแต่ผมก็ไปมาเคยเห็นสิ่งวัดไหนที่เขาทํแบบเป็นลงยานะครับดูความน่ารักของเขาครับถ้าผู้หญิงคล้องเนี่ยผมบอกได้เลยมันน่ารักมากเลยใสย่กุญแจเลี่ยมซะหน่อยนะโห,โหผมบอกได้เลยเก๋แบบไม่เหมือนใครอเอาง่าย ยิงมาเปิดลุนเนื้ออานนี้นะไม่ใช่ว่าใครจะแบบจะไปเอาตังค์ไปจ่ายแล้วไปคุณจะไปเอาเนื้อนี้นะผมบอกได้เลยมันไม่มีครับคุณต้องไปเช่าเสียงดวงมาแล้วคุณก็มาแกะเอาเองคุณได้เนื้ออันตอนคุณเสียเงินเป็นหลายหลายบาทนะครับคุณก็เปิดออกมาเนี่ยพอเปิดคุณก็ได้ประมาณเนื้อท้องเหลืองเนื้อปลาก้าเนื้ออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นเนื้อลงยาแบบเนี้ยคุณต้องมาลุนเอาเองไม่ใช่ว่าทางวัดเขาทํามาแบบนี้นะครับเขาไม่ได้ทํามาแบบนี้คือเขาทํามาเป็นเนื้ออปลาก้าท้องเหลืองอะไรประมาณเนี้ยครับ เขาไม่ได้ทาเนื้อลงยามานะครับนี่ที่คนเขาเล่นกันแบบนี้ครับเนี่ยเราเปิดกล่องรุ่นเราครับแล้วผมได้มันมาถ้าใครชอบนะครับอยากได้บูชาจริงๆนะครับผมก็ติดต่อแอดไลน์เข้ามาครับผมก็มีอันเดียวนะถ้าผมมีเยอะผมก็จะให้ดูอีกครับผมมีอันเดียวครับเพราะผมไม่ผมไม่มีทุนนะครับนะครับที่จะไปเช่ามาแบบเยอะๆนะครับถ้าใจตรงกันก็ผมก็แบ่งให้ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอพูดเท่านี้แหละครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับผม